อุ้ยทำไมกูต้องกลับมาเล่นเกมที่เครียดแบบนี้อีกทุกทีเลยวะแม่งหนีไม่พ้นจริงๆเกมแนวนี้ อะล่ะโอเคครับนะครับ กลับมาไม่สิต้องบอกว่าไม่โอเคเลยนะครับ กลับมากับผมนะครับ Lafaello Hardcore Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ I AM ALIVE นะครับ ซึ่งเกมนี้บางคนก็อาจจะคุ้นตากันเลยนะครับ แต่ก็ช่างมันเถอะครับตรงนี้ก็เริ่มต้นเลย อันนี้ผมเล่นไปนิดนึงเองนะครับ Continue เนี่ย เพราะฉะนั้นผมขออนุญาต cast ใหม่เลย เริ่มเล่นใหม่เลยดีกว่านะครับ <coughs> เอาล่ะไม่นึกเลยจริงๆว่าจะต้องกลับมาเล่นเกมเครียดๆแบบนี้ตลอดเลยนะครับเนี่ยไม่เคยเล่นเกิดมานี่ cast เกมมานี่ไม่มี cast เกมแบบโอ้โหสบายๆนิ่มๆเลยนี่เจอแต่เกมหนักๆหัวทุกทีเลยนะครับเนี่ยตรงนี้เพราะฉะนั้นก็ช่างมันครับพอดี ไปถอยเกมนี้มาก็นานแล้วอ่ะไม่ได้เล่นเลย ก็รู้สึกอยู่ดีก็รู้สึกเสียดายเกมขึ้นมาครับ เสียดายเกมแท้ที่อุตส่าห์ซื้อมานะ ก็ วันนี้ก็มานั่งเล่นเลยดีกว่านะครับอย่าให้มันเสียเวลากันเลยนะครับ กับเนื้อเรื่องของเกมนะครับ ซึ่งผมแทบจะไม่รู้เรื่องมันเลยนะครับ น่าจะ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เรากำลังดูอยู่นี่น่าจะเป็น
Test, test. I'm not sure it's not.
เหมือนเหตุการณ์แบบว่า โลกนี่เหมือนเผชิญภัยพิบัติอะไรสักอย่างนี่
Wow,
แหละ ก็เลยกลายเป็นสภาพแบบนี้นะครับ
that works.
แต่ดูจากรีวิว เกมมาแล้วนี่
This is a little awkward for me, but if you found this, then that means...
รู้สึกว่าเกมจะไม่มี สัตว์ประหลาดนะมีแต่คนกันเองนี่แหละนะจ๊ะ
Anyway, if you could try to deliver this video recorder to my home.
ก็ประมาณว่า เกมเนี่ย เป้าหมายของเราคือ แบบ
That's in Haventon,
ตามหาลูกเมีย
27 Arvin Street.
ใช่ลูก เมียที่อยู่ในเมืองละมั้งไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่จริงหรือเปล่านะครับ
It's right in front of the park, and, well, maybe,
นี่ ก็คือโฉมหน้าของพระเอก
just maybe,
เรานะครับ
someone will be there.
แน่นอนครับว่าพระเอกเราก็ ต้อง
Okay, this is basically my life.
สวมบทของพระเอกอะ
My backpack,
เข้าไปในเมือง
climbing harness,
เพื่อที่จะตามหาลูกเมียของเขาเขาก็มี
flashlight, a couple of batteries,
ของอยู่ประมาณที่เราเห็นนี่แหละครับ มีปืนอู้มีปืนด้วย
a pistol. Never even fired a gun before.
มันต้องมีปืนสิถึงจะสนุกเกมแบบ
Anyway,
นี้
there aren't any bullets in it, so
โอ้โห มีปืนมีกระเป๋ามีกล้องสองทางไกล แค่เนี้ยอ๋อแล้วก็เชือก
I can't believe I'm about to arrive.
ด้วย นะครับ ตรงนี้
It's been almost a year now since the event.
สำหรับ เกมนี้ก็เห็นว่าได้คะแนน นี้ด้วยเยอะด้วยนะ
It only took me 4 hours to fly out east.
คะแนนจากเกมสปอร์ตหรือเกม spoil วะลืมไปแล้วเหมือนกันนะครับ
Better part of a year to walk home.
ตรงนี้ เห็นได้8คะแนนเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะก็เลยจัดเลยครับ
With any luck,
ต้องลองเล่น ดูมันไม่เล่นมัน
I'll be back at our apartment in another couple of hours.
อยู่ไม่ได้จริงๆ เกมแบบนี้นะครับ มันต้องลองดูครับ อันนี้นะครับ
I saw a lot of damage on the way here, but
โอเค ตอนนี้
this looks different.
เราก็เกริ่นนำเนื้อเรื่องกันมามากพอแล้วเลย
There's more dust than anywhere I've seen.
นะ ถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องเริ่ม เล่นเกม
I wonder what it looks like inside the city.
อย่างตรงไปตรงมา
I know it's crazy, but I just have this feeling that I'll find you.
แล้วก็ ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าผู้เล่นเนี่ยจะสามารถเล่นไปได้นานแค่ ไหน เพราะเกมเนี่ยมันหนักหัว
To live without you and Mary.
ใช้ได้ แต่ว่า
None of this makes any sense.
สู้ๆนะ
Almost home.
แล้วก็
See you soon.
อย่าลืมอุดหนุนเกมแท้ล่ะ โอ้โห <coughs> ถึงกับไอกันเลยทีเดียวครับโหนี่คือสภาพโลกหลังจากผ่านภัยพิบัติมาแล้วนะครับเนี่ย ชื่นใจ
I wonder if our apartment's still there.
อีกสักอึกหนึ่ง โอ้ นี่หน้าพระเอกโอ้เฮียหน้าแม่งยังกับผีเนี่ย เอ๊ะผมคิดเองเหรอเกมนี้มันไม่มีสีอื่นเลยวะไม่มีแต่สีเทาอย่างเดียวเลยทั้งเกมแล้วผมคิดเอง โอ้โหเวลาวิ่งเสียแถบ stamina ด้วยอีกก็เล่นยากสิเกมแบบนี้ โอ้ <coughs> แต่ทางด้านกราฟิกผมให้คะแนนเต็มแล้วกันนะครับตรงนี้ผมไม่ใช่คนซีเรียสอยู่แล้ว
Abington traffic. I don't know how I missed it.
นี่ถ้ากดรัวๆก็โอ้โหนี่ถ้ากดรัวๆเป็นการวิ่งเร็วครับโอ้โห โคตรหล่ออ่ะนะครับหล่อเสีย เฮ้ยเดี๋ยว มึงลงมาก่อน พอจะกระโดดไปได้ไหมนั่นน่ะ แป๊บหนึ่งดิ ไม่ได้อีกมันไกลเกินโอ้ นี่โอ้โหดูจากระยะทางและความน่ากลัวแล้วมึงอย่าบอกนะว่า <laughs> อย่าบอกนะให้กูข้ามไปฝั่งนู้นน่ะ ก็เข้าใจนะว่าเกมมันทำมาอลังการนะแต่ก็ ต้องลองเล่นดูนะเกมแบบนี้ โอ้โห นี่มีลูกเสาด้วยพระเอกโคตรหล่อ น่ะมีบอกข้อมูลแท็บ stamina ด้วยครับยังไงอ๋อมันมี2หลอดหรือหลอดเดียวนั่นน่ะ ดูถ้าจะมีหลอดเดียวนะตรงนี้เพราะฉะนั้นเราต้องรีบขึ้นครับอ๋อเชี่ยไงต่อเนี่ย โอ้โหแม่งเสียงมีเสียงเพลงด้วยตอน พอแถบ stamina เหลือประมาณครึ่งหนึ่งปุ๊บแม่งมีเสียงเพลงด้วยอ่ะ ไม่ใช่ให้กูให้ผมลุ้นน่ะ ไองานเข้าแล้ว ขึ้นไปยังไงมันนั่นน่ะ เฮ้ยขึ้นยังไงบอกก่อน เอ้ยตัวผมจะไม่มีแรงแล้ว spacebar ก็ spacebar เป็นแบบนี้นี่เองสินะ ใช้ได้อะ อ้าวให้หมุนเมาส์หมุนมุมกล้องไม่ได้ฮะช่างมันครับตรงนี้ กดลานกดลานลานเร็วรีบวิ่งไปแกไม่ตกหรอกไม่ต้องห่วงแกไม่ตกหรอก กดคลิกขวาเพื่อโอ้ ต้องมาลุ้นกันต่อนี่ครับแต่ ตามหลักการแล้วผมมั่นใจครับว่าขาลงมันจะง่ายกว่าขาขึ้นครับตามหลักการนะครับตรงนี้แต่ผมไม่ เฮ้ยลูกเสา โอ้โหนั่นไงบอกแล้วว่ามันต้องง่ายกว่านี่ เฮ้ยรถพยาบาลเปิดได้ป่าวะ โอ้เปิดไม่ได้อะ ไม่ open world เลยโอ้มันต้องเปิดได้สิ แล้วมันจะทำประตูมาดูประตูมันเองไหมเหมือนจะเปิดได้นะใช่ไหมดูประตูมัน มันเปิดไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่น่าเชื่อนอกจากสีเทามีสีแดงสีขาวด้วยเกมนี้อ้าวไปเฮ้ยปืน กระสุนศูนย์นัด กระสุนศูนย์นัดเอ้ย นี่โอ้มีเสียงเก๊ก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 ด้วย ที่ได้อยู่เนอะตรงนี้อ่ะ เฮ้ย มันจะกระโดดถึงไหมเนี่ย เฮ้ยมันต้องลองเสี่ยงดูถ้ากระโดดไม่ได้เดี๋ยวมันก็จะขึ้นบอกเองนั่นไง กระโดดได้
Looks like I'll have to climb over those arch supports.
โอ้ไปฝั่งนู้นไม่ได้แม่ง อย่าบอกนะว่าติดรถ เฮ้ยมึงกระโดดไปไม่ได้อีก เอาล่ะครับถึงแม้ผมจะไม่อยากปีนแต่เกมมันบังคับมาเราช่วยไม่ได้นะตรงนี้ มารอลุ้นกันต่อแล้วกันนะครับว่า ผมจะสามารถปีนไม่ได้สักกี่น้ำตรงนี้ เอา spacebar เอ้ยอะไร เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาก่อน โหพอกระโดดนี่ stamina ลดเยอะมากอะ โยแบบเอ้ยลดแบบผมขึ้นเลยอะ เฮ้ยเนี่ยทางผ่านตรงนี้ โอเคตรงนี้ แต่ในกรณีบางครั้งผมนี่ผมขออย่างนี้เลยละกันนะ เป็นไง เอาล่ะ กดคลิกขวาลงไป เอ้ยคลิกขวาเปล่าโอเค มองขึ้นไปข้างบน มองโอ้โหแสงเกมมันส่องมาแสกหน้าจริงๆนะครับตรงนี้ นี่ต้องปีนขึ้นไปช้าๆครับ โอ้โหโอ้โหไอ้ stamina ลดไม่หยุดเลย เดี๋ยวเพลงอย่ามานะมาแล้วเสียวไหนมันมาแล้ว <laughs> เสียงเพลงมันมาแล้วครับตรงนี้ มันดังตึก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 อยู่ในหูผม น่ากลัวโอ้โหตรงนี้ไปไม่ได้อีกอ้าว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  เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมด stamina stamina โอ้ยไม่จะหมดแล้วโอ้ยจะตายแล้วตายหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งหมด เฮ้ยโอ้อ้าวไม่มีแรงอีก โอ้โหต้องกระโดดอีก อะไรกดคลิกมารัวๆเฮ้ยยังเหลืออยู่ยังเหลืออีกหลอดนึงแล้วเข้าแล้วเข้าเย็ด โอ้โห เสียวไปกันตาเสียวไปตามๆกันเลยครับตรงนี้ นะ ไอ้กด C ทำอะไรได้ เดี๋ยวลองกดดูดิ นี่เรามีน้ำกับอาหารกระป๋องอยู่ครับ แล้วก็อะไรอีกอะมีปืนเฮ้ยโอ้มี waypoint อยู่4ชนิดแล้วก็อะไรเนี่ย ไม่รู้ครับตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวมี save ด้วยโอ้ retry เอาไว้สำหรับ retry โอ เค
Well, it's still standing.
ในที่สุดเราก็มา ถึง
Though Hamilton has seen better days.
จุดที่ ใกล้จบแล้วสินะใกล้จะผ่านสะพานนี้ไม่ได้แล้ว เฮ้ย ลูกเมียของฉันรอฉันก่อนเถอะถึงแม้ฉันจะยังไม่รู้จักเธอว่า เธอ ชื่อว่าอะไรก็ตามแต่ฉันจะต้องตามหาเธอให้เจออ๋อนี่เป็นไงล่ะ โหดูดิดูสิครับขนาดรูดลงมานี่ stamina มันยังลดอะ เกมไม่มีความปราณีผู้เล่นเลยแม่งทำอะไร stamina แม่งลดเนี่ยแม่งกะเล็งลดลูกเดียวเลยไม่ทำอะ จะไปถึงไหมนั่นน่ะ spacebar นะครับตรงนี้ปุ๊บเฮ้ย ไม่น่าเชื่อนี่โอ้ปีนเป็นลิงเลยโคตรหล่ออ่ะไปหล่อหล่อเกินไปแล้ว แขนแกนี่แข็งแรงจริงนะ อ้าววิ่งเลยวิ่งเลยตรงนี้ stamina ไม่จำเป็นแล้วอู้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  นี่จะไปยังไงวะนั่นน่ะ ไปยังไง อ๋อโอ้ จากการคำนวณแล้ว ตอนนี้ผมกำลังยิ้มแบบกล้าๆกลัวๆนะไม่รู้เหมือนกันว่าคนคิดเกมนี้เนี่ยเขาจินตนาการสูงหรือว่าเขาวางแผนเกมมาดีนะครับแต่ก็ คุ้มค่ากับที่เสียตังค์ซื้อมาเว้ย โอเคตรงนี้เราจะไม่พูดเรื่องเสียตังค์หรือเรื่องคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่านะครับเอาดูจากเกมแล้วนี่ทุกคน คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเกมนี้ มันต้องใช้ความอดทนสูงและเวลามากในการเล่นว่าแต่ ว่า พระเอกเราชื่ออะไรนะลืมไปแล้วเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าตอนเอ้ยโอ้โห เฮ้ยอะไร แล้วทำไมให้กดตัว C ทำไมวันนั้นน่ะ ไปครับผมกำลังคิดอยู่ว่าตอนนี้คือลูกเมียของพระเอกเราเนี่ยมันจะไม่ตายห่าไปแล้วเหรอครับพูดจริงๆเลยนะผมคิดว่าไม่น่ารอดอ่ะเมืองสภาพเป็นอย่างเงี้ย จริงไหมล่ะ โอเคตรงนี้มากันถึงตรงนี้แล้ว อ้าว โอ้ไม่ เป็นน้ำตกโอ้โหดูมันมองพระเอกเรา สายตาโคตรนิ่งเลยอ่ะ นี่กระโดดสูงด้วยเป็นไง จะไปถึงไหมวันนั้นน่ะ เอ้ยเฮ้ยโอ้โห ถึงด้วยครับเอาขึ้นมา ไปเฮ้ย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 อย่า ขึ้นมา อย่า งงแงนะเจ๊ะ กระโดดไปนี่เกาะได้ ถ้าตกลงไป
I can probably get back up to the streets if I run through the sewer.
นี่ ไม่ต้อง หวัง รอดเลยนะนั่นน่ะ และแล้วเราก็ผ่านสะพานมาได้โอ้โหแค่ผ่านสะพานมานี่แม่ง เหมือนนั่งเล่นอะไรวะ เหมือนนั่งเล่น Dead Space ไปครึ่งเกมได้มั้งนั่นเหรอ ความรู้สึกตอนนี้นะครับ อ้าวโอ้โห ผ่านด่านแล้ว เอ้ยผ่านด่านแล้วแค่ checkpoint มันนั่นเหรอคงแค่ checkpoint เลยนะไม่น่าจะผ่านด่านหรอกมันผ่านง่ายไปนะครับตรงนี้ อ้าวเดี๋ยวเข้าโหลดเกม อะไรกด Tab ทำอะไร ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้แล้วผมต้องมาตรงนี้สินะ อุ้ย
Hey, who's that?
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
You're gonna get I don't want any trouble.
กูก็มีปืน เหมือนกันโอ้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 
I'm already...
ไม่ อะไรวะ เออแล้วเราจะสู้มันยังไงวะนั้นน่ะ ปืนก็ไม่มีกระสุนโน อุตส่าห์เจอตัวคนแรกแล้วเราควรจะทำไงดี ปืนเราไม่มีกระสุนน่ะ
Hey, who's that? You're gonna get shot. Trouble. I'm already gone.
นี่ไงเนี่ยมาแล้ว อ่านไม่ออกอ่ะ โอเคโอเคกูยืนอยู่เฉยๆแล้วจะทำอย่าทำอะไรกูเลย
Get back, or you will get shot.
That's it. Just keep right on walking.
อ๋อเหมือนกับว่า มันไม่ได้อยากหาเรื่องเราหรอกมันแค่ไล่เราไปเฉยคล้ายๆแบบ ว่า
I'm watching you. Don't even think about coming back.
คล้ายๆกับว่าตอน
That's it.
เนี้ยใช่ไหม
Just keep right on walking.
ล่ะ คือแบบมันไม่ไว้ใจใครไงมันไม่อยากยุ่งกับเราแล้วก็ไม่อยากหาเรื่องเราด้วยไอ้ที่ผมเอาปืนจ่อหน้ามันมันก็เลยสู้กลับ แต่จริงๆแล้วมันแค่ไล่เราไปเฉยไงไม่มีอะไรอ๋อโอเคโอเคโหมีระบบ NPC ไล่ผู้เล่นด้วย แหม
There's a lot of dust down there.
โอ้
Pretty thick.
โคตรอยากรู้เลยตอนนี้ว่า ไออะไรนะ มันเกิดอะไรขึ้นที่เมืองนี้อยากรู้จริงๆเลยมันเป็นพายุไต้ฝุ่นมาหรือว่า2012เอ้ยนี่มันปี2013แล้ว ชาวอินคาชาวมายันอะไรนั่นช่างมันไปก่อนครับ อ๋อขึ้นทางนี้เองเหรอโอเคกายโอเคปีนนี่ โอ้สภาพเมืองนี่ก็ไม่ได้ดีกว่าสภาพเลยนะครับตอนนี้ แหมเงียบๆเลยเมืองดูจากสภาพเมืองแล้ว เฮ้ยมึงทำอะไรเขาอะ โอ้เราควรจะไปช่วย เราคงช่วยเขาไม่ได้แล้วล่ะนะครับตรงนี้ปล่อยไป ขออนุญาตเปิดแผนที่ดูนะครับ นี่ไงทางเราโดนตัดขาดเนี่ยแสดงว่าเราต้องมาทางนี้ เลี้ยวข้างหน้าโอเค โอเคนะตรงนี้อ้าววิ่งเข้าซอย ดีมาก เสียงเพลงมันจะขึ้นมาทำไมวะโคตรมันเสียวทุกทีเลยเวลาเสียงเพลงขึ้น อ้าวปล่อยมือโอเค อะไรเนี่ย ทีนี้เราก็มาทางนี้สินะเพราะว่าตรงนี้มันโอ้โหเป็น มันปีนลงไปไม่ได้หรือไงวันนั้นน่ะ โอ้เป็นลวดหนามอีก
I could force open this gate with something.
<laughs> อ๋อ เป็นลวดหนามแต่ว่ามีกุญแจอยู่ดิ
Huh?
ฮะ
Hey, you!
เฮ้ย มึง
I see you!
กูเห็นมึง
You're just out wandering about, huh?
มึงจะ ทำอะไรพวกกูเปล่าเนี่ย
No problem.
เอ้ยอย่าเข้ามามึงกูมีปืน
Hey, wait, wait, no.
Back off.
อะไรมึงอะไรมึง
Okay. Ugh.
อะไรวะ
Don't shoot.
ผมก็กด spacebar แล้วอะ
No, no problem. Please,
Step back.
please.
ถอยหลังไป
Stepping back.
Step back.
ถอยหลังไป
Don't shoot.
Back off.
Do whatever you... That's an empty gun.
<laughs> แกะแกะแกะ
No, no problem.
มันรู้แล้ว เออเฮ้ออะไรของมันวะ ไม่เข้าใจเกมเลยแฮะอ้าวตายเลย ผมไม่เข้าใจเกมมากขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ไม่ได้เลยเรื่องแบบนี้มันต้องศึกษากันหน่อยครับ ไม่ได้ครับมันจะไม่อ้อมไปทางอื่นครับยังไงก็ต้องผ่านทางนี้ได้เพื่อศึกษาเกมครับถ้าแค่นี้ยังศึกษาไม่ได้ผมมั่นใจว่าดาบหน้านี่ไปไม่รอดแน่
I could force open this gate with something.
เอ้ย โอ้โห เนี่ยพอเราถือปืนมาแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
Hey, wait, wait, no.
กด space อ๋อให้ไล่มันถอยหลังไป
Step back. Okay. I'm blocked.
นี่โอ้โหพระเอกเราไม่โคตรเลวเลยเว้ย นี่ได้มีดมาแล้วนี่
Better keep this with me.
ใช้นี่แทนกุญแจก็ได้ จะใช้ได้เหรอวะแล้วผม อะไร อ้าว นี่ใช้ได้จริงด้วยแต่โอ้อึ๊บ นี่ไม่เหมือน Resident เลย Resident ไม่ต้องหากุญแจแล้วก็วนกลับมาแต่นี่ปุ๊บเราสามารถทำอย่างนี้เฮ้ย มึง กูเห็นมึง
Picked a bad place to get lost.
อย่าเข้ามา
Hang on.
อย่าเข้ามาใกล้กู อย่าเข้ามาใกล้ผมอย่าเข้ามาใกล้หนูอย่าเข้ามาใกล้ฉันนี่ เปรี้ยวเปรี้ยว
This is gonna...
อะไรอะไรอะไร
Hey, wait!
เฮ้ยมึงอ้าวโทษทีว่าปืนลั่น เนี่ยแม่งเริ่มแห่มากันแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ถอยก่อนดีกว่าตรงนี้ไม่ไหวแล้ว ขอเพ่นก่อนดีกว่า มันยังตามมาอีกไหมวะแม่งตามมาไม่เลิกเลย โอ๊ยไม่ไหวแล้ว มันไม่มีแรงกระโดดอีกมึงเอื้อ มาตายไปกี่รอบไปเนี่ย ให้มันได้อย่างนี้แส มันต้องมีทริคหรือเทคนิคการเล่นเซ
What the hell do you think you're doing? Picked a bad place to get lost. All right.
อย่าเข้ามา
You
พอเข้ามาแกจะเป็นอย่างนี้ นี่อะไรอุ้ยสู้สู้ สู้ครับมันสู้นี่นี่ นี่เอือนอนหลับไปซะ ไอเชีย เนี่ยแล้วแม่งก็แห่มากันเหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้นเราต้องยอมเสียกระสุนหนึ่งนัดแล้วแกก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมของฉัน
Hey, back up. Whatever you say.
เฮ้ย นี่ ในยุคของ อะไรวะตอนนี้เราอยู่ยุคอะไรวะเนี่ย ที่แน่ๆมันไม่ใช่ปัจจุบันแน่นะครับเราอยู่ยุคอะไร ยุคของปลาใหญ่กินปลาเล็กแล้วกันนะครับตอนนี้ คงต้องบอกว่า ยุคที่เราอาศัยอยู่ตอนนี้เนี่ยผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นถึงจะอยู่รอดได้นะครับเพราะว่าสภาพเมืองแบบนี้นี่อ่อนแออยู่ไม่ได้แน่ ผมมั่นใจว่าอากาศมันก็ไม่ค่อยสะอาดด้วยแหละเป็น เอ้ยอะไรอะ นี่โอ้ เร็วสิออกแรงหน่อยออกแรงหน่อยอีกนิดนึงอีกนิดนึง โอ้โอ้บวกกับประตูครับเป็นไงล่ะ เอวเขาดีจริงๆบวกกับประตูได้ เราก็เดินลงมาก็เลี้ยวมาสินะก็ถึงแล้วโอเค แหมแค่เดินทางนี่มันช่างลำบากเสียนี่กันอะไรจริงๆทำไมเวลาวิ่งต้องมีเสียงเพลงขึ้นมาด้วยวะเวลา stamina จะหมดเฮ้ยฟังเสียงเพลงฟังเสียงเพลง พอครับ อ้าว เดินเลยมาเลย อย่าบอกนะนี่ผมต้องอ้อมอีกเนี่ย นี่อย่าบอกนะว่าพระเอกเรานี่เจอแค่ลวดหนามแค่นี้นี่ไปไม่ได้แล้ว ที่สะพานเมื่อกี้นี่โอ้ไปได้สบายๆเลย ไม่ตายด้วย แต่มา
Who are you?
เฮ้ยอะไร อ่ะ
He's my son. They stabbed him. He's gonna bleed to death if we can't find something to treat this wound.
เขาขอ ของ เรามีของเปล่าไม่มีจ้ะขออภัยด้วยนะจ๊ะตัวเองฉันไม่มีของช่วยเหลือพวกเธอ หรอก
Are you going for help?
ไม่ใช่ว่าไม่ช่วยนะคะแต่ว่าช่วยไม่ได้จริงๆไม่มีของถ้ามีของที่ผมให้ไปแล้วสงสารป้าแก เฮ้ยนี่ไง อ้าวทำไมมันไม่กระโดดปีนขึ้นไปวะ เอ้ยกระโดดปีนขึ้นไปแซ่ อย่าบอกนะแค่นี้ปีนไม่ได้โอ้พระเอกเราแม่ง โดนขีดไปอีกทาง มันยังเดินอ้อม อะไร
Don't make me nervous.
อะไรครับป้าเอ้ยอย่า อย่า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 
Don't fuck with me, Sonny boy.
ป้าอย่า ผมไม่อยากมีเรื่องกับป้าครับตรงนี้ผมขอตัวก่อนแล้วกันนะ โหป้าแม่งยังโหดอ่ะ ไม่รู้เลยกระสุนแม่งมีปืนอยู่หรือเปล่า นี่ทางนี้แหละใช่เลยถึงแล้ว โอ้ ข้างล่างนั่นกระดูกคนแขนคนหรือว่าซากปรักหักพังกันนั่นน่ะ เริ่มจะแยกแยะไม่ออกเลยนะครับเล่นเกมนี้ไอเชีย เฮ้ยอะไรอ่ะ มีของให้เราบ้าง อะไรวันนี้สิ นี่กระดูกเหรอเนี่ย โอ้ถ้าไม่บอกว่ากระดูกนี่คิดว่าเศษผ้านะเนี่ย
Well, the apartment's still standing.
ว้าวในที่สุด
That's a good sign.
เราก็กลับมาถึงบ้านเราแล้ว
Wasn't sure I'd ever see this place again.
เราต้องเข้าไปสำรวจดูแล้วว่าลูกเมียเรายังมีชีวิตดีอยู่หรือเปล่าอ๋อฮะ นี่เดินเข้าไปแบบมาดพระเอก อ๋อ
Home sweet home.
ฮะ นี่ในสุดก็ถึงเฮา เฮาที่แปลว่าบ้านโอ้โหสภาพบ้านดูน่าอยู่ขึ้นเยอะเลยแมรี่
Mary? Julie?
จูลี่นั่นไง
Are you there?
รู้ชื่อแล้วครับแมรี่คือ เมียหรือว่าภรรยาของ เราส่วนจูลี่ก็คือ
There's no one here.
ลูกสาวของเรานะครับหรือว่าจะเป็นน้องสาวภรรยาก็ไม่รู้นะครับวันนี้ทุย
Closest to home cooking I'm gonna get.
ห้องครัวเรามีอะไรเหลือบ้างเหลือแค่นี้เองเหรออย่างน้อยเครื่องปั่นก็อาจจะยังใช้ได้อยู่นะไอ้ใช่เครื่องทำก็เครื่องชงกาแฟนะครับโอ้โหสักแก้วก่อนไปดีไหมเนี่ยสักแก้วก่อนไปสักแก้วก่อนไปช่างมันครับตรงนี้เสียเวลาจริงๆโอเคเฮ้ยรูป
I remember that day.
เครื่องยึดเหนี่ยว จิตใจ
What's this?
ที่ทำให้คน กลับบ้านมันเหนื่อยนี่อ้าวไม่ใช่รูปเหรอเป็น จดหมาย
We have to go now because of the earthquakes.
ถ้าเธอได้เห็นจดหมายนี่แสดง
The evacuation team is waiting for us.
ว่าฉันกับลูกมาอยู่ที่นี่แล้ว
We'll be taken to one of the emergency shelters.
หวังว่าเธอคงจะตามหาพวกฉันเจอนะ
It's very hard to get precise information about the evacuation plan.
ฉันรักคุณนะ ที่รัก ลูกก็รักคุณด้วย
I have no idea where we'll be in the next hour.
แต่ฉันไม่รู้หรอกนะว่าพวกเราเนี่ยจะไปรอดได้หรือเปล่าเพราะสภาพพื้นที่มัน
If only you were here.
แย่มาก
I would tell you that I forgive you.
มันแย่จริงๆเลยที่เนี่ย
For everything.
มันอยู่ไม่ได้แล้วมันต้องไปแล้ว
For now,
เอาไว้เจอกันละ กันนะหวัง
all I can do is pray that you're alive.
ว่าเธอจะตามหาพวกเราเจอ
And if you are,
ขอทิ้งท้ายอีกอย่างนึง นะ
I know you'll come back here.
ยังไงฉันก็เชื่อมั่นนะว่าเธอจะต้อง รอด
We'll try to stay in Hamilton,
และมาหาพวกเราได้
but we'll go wherever's safest.
อ๋อใช่ อย่าลืมกาแฟด้วยล่ะ
Mary, I can't take any risks.
แล้วก็ข้าวในห้องครัวนะ
We love you.
มาหาพวกเราให้ได้ล่ะ ที่รัก
Not a moment goes by that we're not thinking about you.
ลูกรักเธอมาก ฉันก็รักเธอมาก
Try to find us.
นะ นี่เข้า title เกม
We'll be waiting for you.
I AM ALIVE แล้วนะ หันหลังกลับมาบ้างก็ดีนะ
Julie and Mary,
เอ๊ะหันหลังกลับมาบ้างหน่อย
May 23rd.
ให้คนดูเขาเห็นหน้าหน่อยนะ รักนะจิ๊บจิ๊บ เฮ้ย
May 23rd.
จดหมายนี่ ต้อง
That's almost a year ago.
เป็นจดหมายของแฟนเราแน่ หรือว่าเมีย เฮ้ยอย่างเงียบดิโหเงียบแม่งโคตรหล่อเลยเว้ยอย่างเงียบดิ
Julie.
จูลี่ เหนื่อยใจจริง
I'm so sorry that you've had to go through all this without me.
ฉัน รู้สึก เสียใจจริงๆเลยนะกับการกระทำของฉันเนี่ยฉันมาถึงช้าเกินไป
Earthquakes,
ฉันมาถึงช้าจริงๆ
dust storms,
ฉันไม่รู้ว่าลูก กับเมียของฉันนี่อยู่ในสภาพยังไงบ้าง
then what came next? The food shortages,
สภาพสถานที่ทุรกันดารอย่างนี้พวกเขาต้องไม่สบายแน่
hunger, thirst.
ถ้าฉันมาเร็วกว่านี้สักนิด
Where could you be now?
ฉันอาจจะได้เจอพวกเขาแล้วก็พาพวกเขาไป
This year was so long already.
ฉันอาจจะช่วยพวกเขาได้มากกว่า นี้
While I walked back, I was thinking, I was just
ฉันนี่มันช้าจริงๆฉันมันสายตลอดกาล ให้มันได้อย่างนี้สิแต่ฉันไม่ยอมแพ้หรอก
hoping to find you standing here. How could I?
แย่จริงๆเลย โอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นแผ่นดินไหวโอ้ยกล้อง เฮ้ยโอ้